เพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ยายหนอมก็จะพาเพื่อนๆเฮา มาเบิ่ง พริกไทยจ้ะพี่น้องจ้า พริกไทยดกงามๆจ้ะเพื่อนๆเพิ่นก็สิมีลูกสุกนำจ้ะเพื่อนๆจ๋ายายหนอมก็สิมาหาเลือกเอาลูกสุกไป อ่าไปไว้ไปตากซะก่อนจ้ะเพื่อนๆไปตาก ยายหนอมก็จังรดน้ำอ่ามังคุดเขาจังแล้วก็จังสิได้มาหาเลาะเบิ่งอ่าเลาะอ่าถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปไปสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้พริกไทยอันนี้เริ่มสุกแล้วจ้ะเพื่อนๆเริ่มสุกหลายแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าอันนี้บ่ทันได้อ่าบ่ทันได้ไปถามอ่าแม่ค้าเพิ่นเนาะจ้ะยายหนอมก็มัวแต่ยากอยู่บ่ทันได้ไปถามแม่ค้าเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาพริกไทยสดบ่ อ่าพอเพิ่นเคยเอาเพิ่นเคยเพิ่นเคยซื้อเนาะจ้ะเพิ่นก็จ้าเพิ่นก็บอกอยู่ว่าคันอ่าเพิ่นอ่าใหญ่เต็มที่แต่พอเอาแล้วก็ให้โทรไปบอกเด้อว่าซั่นยายหนอมก็บ่ทันได้โทรไปบอกพี่น้องจ้า สุกเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะดกดกปีนี้พริกไทยดกพริกไทยนี่สิเป็นอีหยังที่ดีดีจ้ะพี่น้องจ๋าเออเป็นบ่เคยขาดต้นเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อีกรุ่นหนึ่งจ้ะพี่น้อง เนี่ยพี่น้องจ๋า มันก็สิประมาณนี้ดกจ้ะเพื่อนๆจ๋า มันซอยย้ายแน่ดกคักจ้ะเพื่อนๆยายนำก็สิมาเลือก ยายนำก็สิมาเลือกเก็บเอาจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยสุกจังซี่เนาะ เนี่ยก็เป็นสุก จ้ะ สิเก็บ เก็บแล้วเราก็สิไปตากกินได้จ้ะเพื่อนๆจ้ะตากเฮ็ดกินเองแล้วเราก็สิ ตากให้แห้งแล้วก็ก็สิมาปั่นปั่นใส่ขวดไว้จ้ะเพื่อนๆจ้ะเพราะว่าทางนี้รู้สึกว่าเพิ่นสิกินอ่าพริกไทยดีดีจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นสิกินพริกไทยเก่งเราก็สิบ่ได้ซื้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สุกแล้ว เลือกเอาหน่วยสุกก่อนจ้ะเพื่อนๆเก็บหน่วยสุกออกดีๆแล้วก็จั่งค่อยสิโทรไปถามเพิ่นค่อยสิโทรไปถามแม่ค้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเอารุ่นเขียวๆนี่บ่ สุกหลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สุกหลายอยู่จ้ะเพื่อน ยายดำก็จะได้มาเลือกเอา อ่าพวงใดที่สุกบ่ทันหมดก็จะได้อ่าคอยมาเลยนั่นเก็บเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเมื่อใดบ่ยากก็จั่งค่อยสิได้ อ่าคอยทยอยมาเก็บเอาออกซะก่อนแล้วก็จั่งค่อย อ่าจั่งค่อยสิ อ่าโทรไปบอกเพิ่นอ่า ว่าเพิ่นสิเอา มื้อใดเนาะจ้ะเพื่อนๆดก ดกดกจ้ะพี่น้องจ๋า ดกอยู่พอมีหลายๆอันเต็มหลายๆต้นนี่โอ้ยคือสนุกสนานเก็บหลายเก็บขายจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าทางนี้ ทางนี้ก็สิบ่อ่าเต็มที่คือทางจันทน์น่ะจ้ะพี่น้องจ๋าทางจันทน์เพิ่นสิมีหม้องรับซื้อเนาะ ทางจันทน์เพิ่นสิมีอ่าโรงรับซื้ออ่าพริกไทยต่างหากจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเพิ่นอ่าเป็นหม้องเฮ็ดหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นเพิ่นจะผลิตพริกไทยหลายกว่าอย่างอื่นเนาะจ้ะทางจันทน์ทางเราก็สิ อ่าบ่ค่อยหลายอืมบ่ค่อยหลายเพราะฉะนั้นเราก็สิปลูกหลายบ่ทันบ่ได้ปานใดเพราะว่าคันเราไปขายเราก็สิได้ไปขายไกล นอกจากว่าเราสิมีได้หลายปลูกเป็นสวนได้หลายอีหลีอ่าเราจั่งค่อยสิอั่น ได้มีพ่อค้าอ่า เก็บไปส่งจั่งค่อยสิคุ้มค่าเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า เราก็ค่อยจะได้เก็บไปส่ง คันมีน้อยเราเก็บไปเราก็สิบ่คุ้มค่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ ได้ค่ารถอะจ้ะพี่น้องจ้ะเก็บหลายหลาย ยายหนอมก็สิเก็บไปนั่น ยายหนอมก็สิเก็บไปตากซะก่อน ได้กุ้มโดนอยู่แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ปีใดคันเก็บไป เก็บไปตากแล้วก็ได้กินกุ้มปีพุ่นเด้ ได้กินกุ้มปีอยู่ จ้ะ เดี๋ยวจะพาเก็บ หน่วยสุกเพิ่น หน่วยสุกเพิ่นก็เอาไปแล้วก็เราก็ไปร่อนๆ ร่อนๆออกจากขั้ว ขั้วเพิ่นซะก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆ เราจั่งค่อยเอาตากเนาะ ตากบ่โดน คันแดด แดดดีทางนี้ตากบ่โดนดอกจ้ะพี่น้องจ๋า ตากบ่โดนเดี๋ยวก็แห้งจ้ะ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าก็จะพามาเก็บใหม่เด้อจ้ะพี่น้องจากคลิปนี้ยายหนอมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ เจอกันคลิป ใหม่นะคะ อ่า ยายหนอมก็ขอขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกพลังบวก ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันนะคะ สวัสดีจ้า